ดีครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวพามาชมไม้อีกต้นหนึ่งนะครับเป็นพุดป่าของพี่เจี๊ยบนะครับ ก็คือเป็นไม้ขึ้นสองลำนะครับแต่ว่าโคนโคนเดียวนะครับ อ่าทีนี้มาดูภายในบ้างนะครับก็จะมีต้นเอกกับต้นรองนะครับ ต้นเอกก็คือจะเป็นต้นที่เด่นกับเพื่อนกับต้นรองนะครับส่วนต้นรองก็คือจะเป็นชุดที่ มาเซตพุ่มช่วยให้กับต้นเอกนะครับอ่ะทีนี้มาดูลักษณะของโครงสร้างภายในนะครับ ซึ่งต้นนี้นะครับพี่เจี๊ยบได้ทำซากนะครับเป็นจากการบอกเล่าก็คือว่าเป็นซากหมากเล็กหมากน้อยนะครับอ่าเอามาประกอบร่วมกับต้นนี้นะครับ ดูนะครับว่าลักษณะของเซลล์นะครับเริ่มที่จะกลืนกินกับ ซากตัวที่พี่เจี๊ยบเอามาเสริมแล้วนะครับ ส่วนเรื่องขององศานะครับเห็นไหมครับว่ามีการทำองศาที่เปิดโล่งกว้างนะครับเพื่อที่จะ ให้ชุดนี้ใส่รายละเอียดเสริมกับชุดนี้ให้เต็มที่นะครับดูลักษณะกิ่งภายในนะครับเห็นไหมครับจากต้นเอกก่อนนะครับ ก็ จะทำแบบโล่งๆนะครับพุดผามีคุณสมบัติที่สวยงามนะครับสำหรับใบนะครับค่อนข้างที่จะทำยากอ่าส่วนต้นรองนะครับเห็นไหมครับว่ามันมีการฉีกตัวออกไปนะครับเพื่อที่จะมาเสริมพุ่มตรงนี้นะครับภาพรวมของสเกลต้นนี้ก็จะออกมาในลักษณะนี้นะครับโอเคเยี่ยมเลยครับ